หูฟังที่ปรับแต่งโดย AT Prosound พกไปได้ทุกที่เอาคอนเสิร์ตไปไว้ในหูคุณได้เลยนะครับ X Live AT Pro Sound ราคาปกติเนี่ย เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แต่ราคาเปิดตัวเนี่ย แปดร้อยเก้าสิบ บาท ถือว่าถูกมากๆ หูฟังตัวนี้เนี่ยที่จริงมีพื้นฐานมาจาก บี จี วี พี Scale Pro นั่นแหละนะครับ แต่เราเนี่ยทำการปรับแต่งเสียง adjust เสียง high นิดหน่อยนะครับ เพื่อให้เสียงเนี่ยมันเข้าใกล้แบบเสียงจากลำโพง เสียงจากคอนเสิร์ตมากขึ้นนะครับผม ตัวนี้ก็เอาไปใช้สำหรับฟังเพลงได้ เอาไปใช้สำหรับ mix เสียงได้ ในกล่องก็จะมีหูฟังสองข้างนะครับผม แล้วก็สายหูฟังนะครับที่เป็นขั้ว เอ็ม เอ็ม ซี เอ็กซ์ ให้เส้นหนึ่งสายหูฟังเนี่ยจะยาวประมาณเมตรหนึ่งนะครับเวลาใส่เนี่ยบอกเลยว่าหูฟังรุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งหูฟังที่ใส่แล้วเข้าหูมาก แล้วก็หลุดยาก มาพร้อมกับจุกหูฟังนะครับที่แถมอีก สาม ชุดด้วยกันนะครับ แล้วก็มีนี่สายคลิปหนีบนะครับ มีถุงเก็บสายนะครับ AT Prosound มีคู่มือการใช้งานนะครับ แล้วก็ Frequency Response ให้แบบนี้เลย อันนี้คือจูนมาแล้ว สุดท้ายเรื่องที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็คือเรื่องของเสียงครับ ก็อันนี้ก็ปรับจูนให้ใกล้เคียงกับพวกลำโพง พี เอ มากยิ่งขึ้น จะมีความเด่นในย่านของเสียง mid low นะครับ แล้วก็เสียง low ที่ค่อนข้างที่จะนวลหนา แล้วก็เบสเนี่ยมีความใหญ่ แล้วก็เหมือนกับลำโพงพวก พี เอ งานแสดงดนตรีสดอะไรประมาณนี้เลยนะครับผม ใครที่ชอบน้ำเสียงแบบนี้หรือว่าใครที่จะเอาเป็นหูฟังแบบไป mix เสียงนะครับ ก็แนะนำเป็นตัวนี้ได้เลย